เดี๋ยวพิเศษ31นะครับ ผมมาไม่ทันตอนเข้า ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายแล้วนะ เจอด่วนพิเศษ31พอดีครับ ก็เลยมาแวะถ่ายเลย ผมใกล้ออกแล้วนะ เดินไปข้างหน้านี่กระดูกฮะ เนี่ยนะฮะคันที่13แบงคอกหาดใหญ่ คือด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นั่นเอง นี่หน้าประตูเลย เตรียมออกแล้วครับ เขียวแล้วครับ นี่ฮะ นี่นะประตูปิดแล้ว ไปแล้วโอเค
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่ 31 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีถัดไปครับ สถานีราชบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ
ไปแล้วฮะ ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31เขาจอดสถานีเพชรบุรีหัวหินชุมพรสุราษฎร์ธานีชุมทางทุ่งสงพัทลุงชุมทางหาดใหญ่นะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว นั่นนะ นี่ก็เป็นย่านสถานีราชบุรีนะครับ ฟ้าก็คืบอีกแล้ว ไปแล้วครับเดี๋ยวก็จะ ไปผ่านสถานีบ้านคูบัวนะครับน่าจะมีขบวน22รอลีกอยู่นะครับ